ต้นใหญ่นั่นนะ นี่นะครับ
มันเป็นลายไหม
มันเป็นผีเสื้อ
ต้นต้อยอ่ะ
เคยเห็นไหมครับผีเสื้อสองหัวแบบนี้เคยเห็นไหมครับ นี่ผีเสื้อสองหัวนะครับ มีหัวสองหัวนะครับแต่ มันน่าจะเป็นผีเสื้อที่กำลังผสมพันธุ์กันมาอ่ะ
ไม่ใช่พี่พี่เต้นเน้นมันรุดมาจากความ ก็เกี่ยวตามมากันอยู่
นี่แต่ว่ามันมีช่องมันมีช่องวัวนี่วัวตายวัวคว้าเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ
มันรุดมันรุดมาจากความ
นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับหัวมันมีอยู่ช่องวัวนะครับ นี่นี่ด้านหน้า
มันจะรุด
มีวัวหนึ่งกันนะครับ นะครับเคยเห็นไหมครับนี่พี่เชื่อแบบนี้
เขาเดินต่อยลัง
มีช่องวัว แต่
ขึ้นเยอะ เยอะ
แต่แหล่ไอ้ดีมันเหมือนพี่เสื้อผสมพันธุ์นะครับ อ่าบิดจะแล้วนะครับ บินไปไหนแล้วครับ
นี่นั่นนู่น